คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย
สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ วันนี้เป็นชุดอีกชุดหนึ่งครับ สูตรเรายังคงมีคงค้าง สูตรเก่าเล่าใหม่เข้ามางวดที่ผ่านมาสูตรที่ประสบผลสำเร็จ สูตรที่ผมพึงพอใจและผมชอบมาก คือสูตรติดดาวจะได้จวดๆเนี่ยคำว่าจวดๆเนี่ยรู้สึก กระชุ่มกระชวยนะ มีกำลังใจทำสูตรเข้ามาแล้วก็ต้องมีจวดๆนะมีติดดาวอย่างเงี้ยใช้ได้ใช้ได้ วันนี้มีวิ่งล่างวิ่งบนหน่วยล่าง3สูตร คลิปนี้จะเป็นนาทีทองวิ่งบน สูตรที่2นะนี่ วิ่งบนเราเข้ามา2สูตรเลยงวดที่ผ่านมา มันมี3ตัวใช่ไหมล่ะ แล้วเข้ามา2สูตรเลย นี่หนึ่งในนั้นนาทีทองวิ่งล่างก็เข้า2สูตร เอาละไปดูไปแผ่นเดิมก่อน69เลขพี่น้องออกเลยครับ567เราคำนวณกัน69 6เราเข้ามาในตำแหน่งไหนครับ10บน10บนครับ10บน69สูตรนี้7งวดนะ วันที่1มิถุนาเข้ามาหลัก10บน เพราะฉะนั้นวิ่งบนผ่าน งวดต่อไปกันนะที่เรียนไว้8งวดแล้วทีนี้2ดาว ใช้สูตรยังไงใช้หลักแสนบวกหลักหมื่น แสนบวกหมื่นบวก1บวก3 0บวก5บวก1เป็น6ได้เลข6เดินหน้าไป3คงที่เป็นเลข9 6กับ9รางวัลที่1ออกอะไร8 3 1 5 6 7 6เข้าตำแหน่ง10บน เรียบร้อยผ่านฉลุย ใช้สูตรนี้ทบทวนเดี๋ยวผมทวนแผ่นเดิมให้ก่อนที่เราจะคำนวณ หลักแสนหลักหมื่นบวก1 3คงที่4 7ออก2 2 7 7เข้าหน่วยบน4 7 4 0 3 4เข้าร้อยบน6 9 9 3 8 9เข้าร้อยบน6 9 4 4 6 6เข้าหน่วยบนวิ่งบนนะครับ6 9 0 9 5 9เข้า10บน6 9 5 6 7 6เข้า10บนเอาละครับเรียบร้อย สวยงามนาทีทองวิ่งบนนาทีทองนี่ เพิ่งดึงมานะเนี่ย งวดที่ผ่านมานาทีทองเข้าบนล่างเลย เราลงไปจำได้เลยจำได้เพราะนาทีทองนี่เอามาก่อนวันออก2วันนะ ก่อนวันสลากน่าจะเป็นวันที่30หรือ30นะ30พฤษภาคม ก่อนออก2วันเข้ามาทั้งคู่เลยนะวิ่งบนวิ่งล่างสวยงามน่าติดตามเดินดี เอาล่ะนาทีทอง วิ่งบนสูตรนี้16มิถุนายน2ดาวเป็น8งวดแล้ว ใช้หลักแสน บวกหลักหมื่น บวก1 3คงที่เอานะครับ ได้เป็นเลขอะไร8กับ3เป็น11ครับบวก1เป็น12ใช้เลข2 2บวก3เป็น5รอผล การออกสลาก วันที่16มิถุนายน นามแฝงอาจารย์นะเพราะอาจารย์จะทำเว็บเพจ ช่วงวันสองวันนี้ก็อาจจะเบื่อนิดนึงแนะนำชื่อเหมือนเด็กสมัยเข้าเรียนใหม่ๆเลย เหมือนเพิ่งเริ่มทำคลิปใหม่ทั้งที่ว่าช่องเราทำมา3ปีแล้ว นะหลายปีแล้วแต่เพิ่งลง YouTube ใน3ปีเพราะว่า YouTube มันเพิ่งเข้ามาเพิ่งใช้คอมพิวเตอร์เป็นนะเพิ่งใช้คอมพิวเตอร์อัปโหลดเป็นเมื่อ3ปีก่อนตอนนั้นยังใหม่ๆเลยนะไม่ค่อยมีใครทำกัน เพิ่งเริ่มเข้ามาในระบบอินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์ YouTube เนี่ย3ปีที่แล้วไปตรวจเช็คดูได้นะ 3-4 ปีที่แล้ว5ปีที่แล้วนี่ประมาณนี้เริ่ม โอเคครับนี่เสือดาวที่ร่ำรวย Leo Rich นะครับ เพราะว่าจะทำเว็บเพจ Facebook เพราะมันมีหลายช่องเดี๋ยวก็จะเรียกจาก KTV DTV CTV <laughs> โอเคงั้นก็คืออันนั้นเป็นชื่อช่องอันนี้เป็นชื่อของคนแอดมิน โอเคครับ ตกลงเราได้เลขวิ่งบนนะเลข2กับเลข5ฝากไว้ประการนี้นะครับ1 Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับ ร่ำรวยนะครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย